ชื่อของไอ้ดวน กระตุกเส้นไอ้หยามให้สะอึกพอแรง ไอ้เปรตปากหนามโพตัวนี้เขาสงสัยมันอยู่แต่แรกแล้ว เมื่อผู้ใหญ่ลานพูดเป็นเชิงสงสัยเช่นนั้น จึงรู้สึกตื่นเต้น เสียงที่เปล่งถามละลัวจนจำเสียงตัวเองไม่ได้ ไอ้ดวนเอาแม่ผมมาขังไว้ที่นี่หรือ ข้าเพียงสงสัยมันมากันสามคนมันกลับคนเดียว อีกสองคนหายไปไหน เฝ้าแม่เองอยู่หรือเปล่า ผู้ใหญ่ลานย้ำ แล้วหนาเข้าไปในถ้ำไม่พบอะไรหรือ ไอ้หยามซักเร็วปลือ มันมืดและลึกเหลือเกิน ไม่กล้าเข้าไปคนเดียวกลัวไปเจอจงอางเข้า มันเย็นน่ากลัวเหลือเกิน ไฟฉายเกือบฉายไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นอะไรไม่สว่างเลย คงลึกและไม่มีอากาศละสิ คนจะเข้าไปอยู่ได้ยังไง แข็งตายแน่ ข้าก็ไม่รู้ มีคนเขาบอกก็รีบมาดู แล้วหนาพบไอ้ด่วนหรือเปล่า ไม่พบ มันกลับไปแต่เช้าแล้ว คนเห็นเขาผิดสังเกตเลยไปบอก ข้ากำลังจะไปตามเองให้มาขนถ้ำนี้ดูเพื่อจะโชคดี ประกายรัศมีเห็นไอ้หยามไม่ตามออกไป เดินกลับเข้ามาดู พบกำลังคุยกับหนาผู้ใหญ่ลาน จึงยกมือไหว้ พลางว่า พบหนาผู้ใหญ่แล้วก็ไม่บอกนึกว่าเป็นอะไรไปแล้ว ไอ้หยามเล่าเรื่องให้ฟัง แล้วถอนหายใจยาว พูดเหมือนปลาลบ จะเข้าสำรวจถ้ำได้ยังไง ฉายคบไฟหรือตะเกียงดี ข้อสำคัญต้องมีคนนำทาง เคยมีคนตกเหวตายมาแล้ว ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้า ไอ้นี่สิสำคัญ ผู้ใหญ่ลานให้ความเห็น ผมจะออกสำรวจเองขอใครเป็นเพื่อนสักคนเท่านั้น จะใครนอกจากข้า แต่กว่าจะทะลุออกถ้ำฟากโหนนคงมืด มันทะลุตรงไหนล่ะนะ ไม่รู้เหมือนกัน มีแต่คนเล่าเอาแน่ไม่ค่อยได้ งั้นผมว่าลงมือเดี๋ยวนี้เลย จะได้ไม่เสียเวลา หมีขอไปด้วยคน ประกายรัศมีอาสา อย่าเลยลำบากเปล่าๆผมไปสองคนกับหนาผู้ใหญ่พอแล้ว ไอ้หยามห้าม หมีเคยเที่ยวถ้ำมาแล้วค่ะ เคยไปเที่ยวดึกๆใช้ตะเกียงดีกว่า สว่างดี ผมว่าคุณอยู่เฝ้ารถเป็นดีที่สุดเผื่อมีอะไรจะได้ช่วยกันกันไว้บ้าง ไอ้หยามไม่ยอม มีอะไรยังไงคะ หญิงสาวไม่เข้าใจ ผมเป็นคนมีศัตรูเยอะ มันอาจจะดอดมาเล่นงานผมตอนเข้าถ้ำก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นเจ้าเข็นมันด้วยปืนคู่เสียเลย ในเขตวัดอย่างนี้เหรอคะ เป็นเรื่องช่วยไม่ได้เหตุมันเกิดในวัดก็ต้องซัดกันในวัด คุณไม่ใช่คนแรกหรอกอย่ากลัว มันเกิดมาตั้งแต่มีประเทศไทยแล้ว ขอมดำดินก็ไปโผล่ในวัด สิ้นคำไอ้หยามหันมาเล่งผู้ใหญ่ลาน หนาผู้ใหญ่จะทำยังไงก็รีบจัดการเสีย ตะเกียงพระท่านคงมีหรอกหนาสนิทกับท่าน ขอยืมท่านคงไม่ขัดข้องหรอก เสียหายยังไงผมชดใช้ให้ ผู้ใหญ่ลานรีบลงจากถ้ำไปที่กุฏิพระ ครู่เดียวก็กลับมาพร้อมกับตะเกียงเจ้าพายุ สว่างจ้าแข่งกับแสงแดด พอเข้ามาอยู่ในถ้ำแสงสว่างก็กระจายไปทั่ว พวกขังคาวคงตกใจ บินหนีกันพึบพับคึกคัก บ้างบินออกหน้าถ้ำบ้างบินหายเข้าไปในถ้ำลึก การบุกเข้าถ้ำเริ่มกันเดี๋ยวนั้นเลยทีเดียว ประกายรัศมีถอยกลับมานั่งอยู่ข้างนอก แต่ครู่เดียวก็เดินลงบันไดไปนั่งที่ศาลาพักหลอนกับเด็ก ถามโน่นถามนี่แก้เหงา ฝ่ายผู้ใหญ่ลานกับไอ้หยามก้าวเข้าไปในถ้ำอย่างระมัดระวัง เพราะไม่แน่ใจว่าในนั้นมีศัตรูและสัตว์หลายชนิดไหนซ่อนอยู่บ้าง นะรู้เรื่องแม่ผมจากใคร ไอ้หยามถามขึ้นในตอนหนึ่ง หนังสือพิมพ์ ผู้ใหญ่ลานตอบสั้นๆ ไอ้ผมมัวแต่ยุ่งเลยไม่มีเวลามาบอก ได้เขาอะไรบ้างไหม ไม่ได้วี่แววเลย ตำรวจเขาก็ควานหาตัวจ้าละวัน มันนัดจะส่งจดหมายมาอีกเพื่อกำหนดสถานที่จ่ายเงินกลับเงียบไป จ่ายมันง่ายๆได้หรือ เดี๋ยวสูญเงินเปล่า ว่าแต่มาหาข้าวันนี้มีเรื่องอะไร จะมาบอกเท่านั้นหรือ อยากจะถามเรื่องไอ้แมนมันอยู่ที่ไหน หนาหลูบ้างไหม ไม่เคยได้ข่าวเลยอยากพบมันเหมือนกัน เรื่องอะไรมันถึงทำกับเองอย่างนี้ หนาเชื่อว่าเป็นไอ้แมนหรือ ไม่เชื่อก็ไม่รู้จะเชื่อว่ายังไง ข่าวหนังสือพิมพ์ว่าอย่างนั้นต้องเชื่อไว้ก่อน จนกว่าจะพบไอ้แมนถามมันให้รู้ข้อเท็จจริง ไอ้หยามอึ้งไปครู่หนึ่ง จึงถามว่า แล้วที่หนาสงสัยไอ้ด่วนล่ะเพราะอะไร ก็เรื่องที่เองบอกข้านั่นแหละอาจจะเป็นแผนเบื้องต้นของมัน อยากจะเตือนเองไว้เสียเดี๋ยวนี้เลย อย่าชะล่าใจ มันอาจจะฆ่าเองกับพ่อตอนเอาเงินไปจ่ายมันก็ได้ สูญทั้งเงินสูญทั้งชีวิตเชียวนะ ระวังตัวหน่อย คิดอยู่เหมือนกันละนะ แต่พูดก็พูดเถอะ มันจะเป็นอะไรให้มันเป็นไปเลย ไอ้เป็นอยู่อย่างนี้ทรมานใจเหลือเกิน ใจเย็นๆเรื่องอย่างนี้ใจหลอนไม่ได้หรอก เจ๋งนะข้าจะบอกให้ เดินลึกเข้าไป อากาศยิ่งเย็นเยือก ฝูงค้างคาวบินหนีกันวุ่นวาย บ้างไปข้างหน้า บ้างบินย้อนกลับมาข้างหลัง เป็นสัญญาณว่าถ้ำนี้ทะลุออกด้านหลังแน่ ไม่เช่นนั้นค้างคาวไม่บินหนีไปลึกๆเช่นนั้น อากาศชื้นจนรู้สึก กลิ่นสาบสางโชยเข้าจมูกตลอดทาง ถ้ำบางตอนแคบ บางตอนกว้าง และวกวน หินย้อยสลับซับซ้อน กระทบกับแสงไฟส่องประกายเหมือนหยดน้ำ ถ้ามีคนอยู่ มันจะต้องมีแสงสว่างบ้างไม่ใช่หรือนะผู้ใหญ่ ไอ้หยามทำลายความเงียบขึ้น หลังจากเดินกันเงียบๆอยู่นานโข น่าจะเป็นอย่างนั้น อาจจะเป็นตอนหลังเขา ได้ยินคนเขาว่ามีปล่องถ้ำทะลุยอดเขาอย่างถ้ำเขาหลวงที่เพชรบุรี ถ้าอย่างนั้นมันคงไม่ผ่านมาทางนี้หรอก รู้สึกไม่มีร่องรอยอะไรเลย คนเขาบอกว่าไอ้ด่วนเข้ามาทางนี้แล้วไปโผล่อีกด้านหนึ่ง เดินอ้อมมาขับรถกลับไป ผู้ใหญ่ลานชะงักเมื่อมองเห็นข้างหน้าเป็นเหวลึก ด้านหนึ่งไม่มีไหลเหวเลย เป็นหินลาดชันลงไป อีกด้านหนึ่งมีไหลกว้างประมาณวาเศษๆลึกไหมเหวในถ้ำนี้ ไอ้หยามถาม ไม่รู้เหมือนกัน ส่องดูก็ได้ เองตาดีลองมองดูสิ แต่ระวังหน่อยนะ ลื่นพลัดตกลงไปจะแย่ ผู้ใหญ่ลานส่องตะเกียงลงขอบเหว แสงสว่างสาดจ้าไปไกล ไอ้หยามค่อยๆขยับชะโงกดู มองเห็นก้นเหวลิบๆลักษณะเหมือนธารน้ำ มีหินงอกและกะ เอ๊ะหนา นั่นอะไร เหมือนคน ไอ้หยามหลองอึ่งขึ้น เมื่อสายตาเหลือบเห็นร่างร่างหนึ่งแผ่เหยียดอย่างไม่เป็นระเบียบอยู่บนยอดหินงอก และยังไม่ทันที่ผู้ใหญ่ลานจะทันชะโงกดู ไอ้หยามก็หลองขึ้นอีก สองคนน่ะหนาผู้ใหญ่ไม่ใช่คนเดียว นั่นอีกคนตะแคงอยู่กับซอกหินใกล้ๆกันนั่นแหละ ฮะ ใครมันจะบ้าไปอยู่ก้นเหวทำไม ผู้ใหญ่ลานหลองขึ้นอย่างแปลกใจ ค่อยๆก้าวไปที่ชะง่อนหินตะปุ่มตะปำกันลื่น แล้วหย่อนตะเกียงลงไปในเหว หลองบอกอีกว่า เอาเอ็งดูให้ถนัดถนัดหน่อย มันอะไรกันแน่ ไอ้หยามยึดก้อนหินไว้แน่น ค่อยๆยื่นหน้าลงไปมองสำรวจ พบเลือดไหลนอง ใบหน้าของผีตายโหงบิดเบี้ยว เลือดไหลเกลอะตามปากและจมูก สภาพของศพบอกให้รู้ว่า กระดูกแทบทุกส่วนของร่างกายแตกหัก คนแน่หนาผู้ใหญ่ แต่ตายเสียแล้ว เป็นผู้ชายทั้งคู่ เลือดนอง เสื้อผ้าเปื้อนแดงฉานไปหมด ไม่เชื่อหนามองดู งั้นมึงถือตะเกียง กูขอดูให้ถนัดเสียหน่อย ผู้ใหญ่ลานส่งตะเกียงให้ไอ้หยาม แล้วชะโงกมองอย่างพินิจพิจารณา ครูใหญ่จึงพึมพำว่า อือหือ อย่างนี้นี่เองมาสามถึงกลับหนึ่ง หายไปสอง ศพยังใหม่ๆอยู่ หมายความว่า เออสิ ไอ้ด่วนต้องหลอกใครมาฆ่า มันฆ่าใครเพื่ออะไร เป็นไปได้ไหมว่ามันฆ่าปิดปากพวกที่ไปฉุดแม่เอง ไอ้หยามนิ่งคิด ไอ้เปรตปากหนามโพมันทำได้ทั้งนั้น รีดไถ ฆ่าคน แต่ลายนี้มันจะใช่ฆ่าปิดปากคนที่ใช้ไปหลอกแม่เอามาเรียกค่าไถ่หรือไม่ เป็นเรื่องที่ไอ้หยามเดาไม่ออก ถ้าไอ้ดวนจะฆ่าปิดปากคน ทำไมจะต้องพามาฆ่าที่นี่ มันเสี่ยงต่อการรู้เห็นของคนอื่นเหลือเกิน หรือมันเชื่อว่าไม่มีใครสอดรู้สอดเห็นในเรื่องของมัน ฮะไอ้หยาม เองว่าไหม มันฆ่าปิดปากคนฉุดแม่เองมา ผู้ใหญ่ลานถามย้ำอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเห็นไอ้หยามนิ่งเงียบอยู่ มันน่าคิดเหมือนกันละนะผู้ใหญ่ แต่ทำไมมันพามาฆ่าที่นี่ ที่อื่นมีถมเถไป ถอมาถึงที่นี่ทำไม ในเวลากลางวันด้วย ที่นี่มันแน่นอนกว่าที่อื่นนะสิ ไม่มีใครเห็นศพไม่มีอีแหลงอีกาที่ไหนลงมากิน หายสาบสูญไปเลย ไม่คิดว่ามันจะส่งกลิ่นเหม็นบ้างหรือ ศพมันเหม็นเน่าเบาอยู่เมื่อไหร่ล่ะ ก็อาจจะเหม็นบ้างแต่ไม่นานหรอกเพราะพวกสัตว์จะต้องมากินเนื้อหนังมังสาหมดเสียก่อน สัตว์อะไรจะมากิน แถวนี้มีแต่สัตว์เล็กๆสองคนมันกินไม่หมดหรอก คนมันจะฆ่าคนเสียอย่างมันไม่คิดมากถึงขนาดนี้หรอกว่าแต่สงสัยไอ้ด่วนไหมล่ะ สงสัยสิเป็นคนแรกเลยละ พี่ชายผมคนหนึ่งด้วย อาจจะร่วมมือกัน เฮ้ พี่ชายเองร่วมมือ หมายความว่ายังไง ฆ่าหลางโคตรชิงมรดก เฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก แสนศึกไม่ใช่คนอย่างนั้น เป็นคนดีมีคุณธรรมน่าดูคนหนึ่งนะไอ้หยาม อย่าสงสัยแสนศึกเลย เงินมันไม่เข้าใครออกใครละนะ ก็ถูก แต่เรื่องพิทิพย์นี่ไม่ใช่เด็ดขาด อย่าสงสัยเลยบาปกรรมเปล่าๆ ไอ้หยามเงียบไป ผู้ใหญ่ลานออกความเห็นอีกว่า แสนศึกเป็นคนมีความรู้ไม่ทะเยอทะยานในเรื่องอย่างนี้เลย ข้ารู้นิสัยมาตั้งแต่เด็กแล้ว รับรองไม่มีเรื่องอยากมั่งอยากมี ถ้าเป็นคนโลภนะป่านนี้ขอรับท่านชิบหายวายทะเลไม่เป็นคนดีอยู่อย่างนี้หรอก เอาละนะ จะสำรวจต่อไปหรือจะกลับออกทางเก่า ไอ้หยามถามอย่างรู้สึกรำคาญ ไหนๆเข้ามาแล้วไปให้ตลอดดีกว่า จะได้รู้ว่าในนี้มีอะไรอีกบ้าง งั้นก็ไปเลยจะได้ไม่เสียเวลา ข้ารู้สึกเองนี่มักจะมีอารมณ์เสียเอาง่ายๆนะหยามนะ หัดฟังเสียงคนอื่นมั่งสิเองนะ ฉันจะอารมณ์เสียเรื่องอะไร เนะ แต่ข้อข้ายังได้ ดูเองเป็น พูดมากฉันชักรำคาญแล้วรู้ไหม ไปที่ไหนมีแต่เรื่องรำคาญ เดี๋ยว ไอ้หยามทิ้งคำพูดไว้แค่นั้น ผู้ใหญ่ลานร้องอึง มึงนะนักเลงไม่เลือกที่ ระวังจะเป็นผีเฝ้าถ้ำวัดเขานอนนะเว้ย ผู้ใหญ่ลานไม่ใช่ผู้ใหญ่ลานย่อยๆ โมโหขึ้นมา ลูกหลานไม่รู้ไม่ฟังเหมือนกัน ช้าๆมาเดี๋ยวกับผู้ใหญ่ลาน เก่ง หนาผู้ใหญ่เป็นคนเก่ง ฉันยอม ผู้ใหญ่ลานถูกเส้น หัวเลาะก้องถ้ำ ฝูงขังข่าวแตกฮือตบปีกบินพึบพับด้วยความตระหนกตกใจ โฉบหนีไม่รู้ทิศ เองประชดข้าได้อร่อยบะไอ้หยาม อืมเรื่องนักเลงข้ายกให้เองเหมือนกัน แต่ว่าข้าอยากจะให้เองใจเย็นๆกว่านี้หน่อย แล้วต่อไปเองจะเป็นยอดนักเลงถิ่นเหนือที่มีคนเกรง ผู้ใหญ่ลานพูดพลางเดินนำหน้าเรื่อยๆ ฉันไม่ต้องการเป็นนักเลงหรอกต้องการอย่างเดียวคืออยู่อย่างคน และต้องการที่สุดในเวลานี้คือแม่ ไอ้หยามพูดเสียงกระด้าง เองจะเข้าใจผิด นักเลงในที่นี้ข้าหมายถึงคนจริง ข้าไม่ได้หมายถึงอันธพาลเกลื่อนเมืองปากน้ำโพของเรา อย่างข้านี่ยังไงเรียกนักเลงเหมือนกัน พูดจริงทำจริงเชื่อถือได้ ชาวบ้านเขาจึงนับถือเลือกให้เป็นผู้ใหญ่ยังไงล่ะ ไม่ยกก้นตัวเองไปหน่อยหรือนะผู้ใหญ่ บ้าไอ้มึงนี่ขัดคอข้าเสียเรื่อย ยกก้นตัวเองยังไงถ้าข้าไม่ใช่นักเลงเสียอย่างคนอย่างมึงจะนับถือหรือวะ งั้นทำไมไม่รู้ว่าไอ้แมนมันอยู่ที่ไหน เองก็รู้ข้าเป็นคนของหลวง แล้วคนอย่างเสือแมนหรือจะโผล่หัวมาให้เห็น สมองเองไม่คิดลองใช้ตีนคิดบ้างปะไร ยิ่งพูดยิ่งยั่วโมโห เดี๋ยวจะอดผลักตกเหวไม่ได้ ไอ้หยามจึงเงียบเสีย กว่าครึ่งทางแล้วจึงพบโพรงทะลุจากยอดเขา แสงสว่างยามบ่ายสาดส่องลงมาเกือบจะเป็นรูปวงกลม ทว่าแสงแดดยามบ่ายผ่านมาเพียงไม่ถึงครึ่งปล่อง ถึงกระนั้นก็ช่วยให้ถ้ำตอนนั้นสว่างมองเห็นบริเวณถ้ำกว้างใหญ่ มีหินย้อยละโยงละยางดังจะหยดได้ และสะท้อนแสงวาววับ มันเป็นธรรมชาติที่สวยงามชวนมองชวนชม คนทั้งสองมองอย่างตะลึงลาน ฉับพลัน หูทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงระเบิด สิ่งหนึ่งกระทบตะเกียงเจ้าพายุแตกกระจายและหลุดจากมือของผู้ใหญ่ลานตกกระทบผืนโครม ไฟลุกพลึบขึ้น ไอ้หยามหลบแล้วถูกยิง ผู้ใหญ่ลานหลองไอ้หยามพุ่งล่างเข้าแอบเหลือบหิน แล้วเสียงระเบิดจากปากกระบอกปืนก็กระหึ่มขึ้น บอกให้เขารู้ว่าถูกศัตรูเล่นงานเข้าแล้ว สัญชาตญาณเตือนให้เขาช่วยตัวเองให้ปลอดภัยไว้ก่อน น้ำมันตะเกียงเจ้าพายุลุกโชติช่วงลามตามทางน้ำมันไหลเลอะมาอย่างรวดเร็ว เสียงปืนดังก้องถ้ำมาอีก เสียงดังมาจากปล่องเบื้องบนกระทบหินย้อยแตกกลาว แต่มุมยิงของมันคงจะแคบ กระสุนจึงพลาดเป้าทุกนัด ร่างของไอ้หยามโฉบวาบออกจากที่ซ่อนออกสู่กลางปล่อง แล้วยิงสวนขึ้นไปสองนัดซ้อนๆ ก่อนจะล่อนล่างเข้าแอบหลบ ไอ้หยามมึงจะทำบ้าๆอย่างนั้น ผู้ใหญ่ลานลองห้ามแต่ไอ้หยามไม่ฟังเสียงโฉบออกยิงสวนขึ้นไปอีกอย่างบ้าระห่ำ กระสุนของศัตรูที่ยิงสวนลงมาเฉียดร่างของเขากระทบกับพื้นหินดังสนั่น ผู้ใหญ่ลานจึงตะโกนห้ามซ้ำ แล้วด่าอย่างเดือดดาล ไอ้หยามมึงอยากจะตายโหงหรือยังไง เอ๊ะไอ้บ้านี่ห้ามไม่ฟัง ถอยออกมาไฟลุกโหมจะถึงตัวมึงอยู่แล้วไม่เห็นเลย หมดน้ำมันมันก็สิ้นฤทธิ์หรอก เอาอย่างนี้หนาผู้ใหญ่ยิงสู้กับมันก่อน ฉันจะออกจากถ้ำไปเล่นงานมันเดี๋ยวนี้ เอ็งอย่าผีผามออกไปให้มันเอาลูกปืนเจาะหน้าผากเข้าละ เออนะ ฉันช่วยตัวเองได้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเอ็งอย่าเพิ่งไป เอ็งรู้หรือทางออกอยู่ตรงไหน หลงอยู่ในถ้ำเป็นเศษมันนะ มันรู้ทางเอ็งไม่รู้ทางและมืดด้วย ข้าว่าเอ็งอยู่ข้าไปดีกว่า มันก็ไอ้เหมือนกันนั่นแหละ นะรู้ทางดีกว่าฉันที่ไหน แต่ข้าพอจะรู้มีคนบอก ถ้าออกผิดทางจะไปติดอยู่ทางก้นถ้ำด้านเหนือและด้านใต้ เอ็งต้องออกช่องให้ถูกช่องกลางๆซึ่งมีหลายช่องล้วนเป็นทางตัน ทะลุออกได้ช่องเดียว มืดๆจะรู้ได้ยังไงว่าช่องไหน ก่อนนั่นนะสิ ข้าถือว่ามันเสี่ยง ถ้ามันดักอยู่พอเอ็งผ่านไปก็เน่า ถ้าจะเน่าให้ข้าเน่าดีกว่า เอ็งคนหลอกยิงหลอกล่อมันอยู่เถอะ ไม่ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของฉันหนาผู้ใหญ่จะทำอย่างนั้นไม่ได้ งั้นต้องไปด้วยกัน มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันทันท่วงที ผู้ใหญ่ลานไม่ยอม ผู้ใหญ่ลานปลาดเข้ายืนเคียง และยุดแขนไอ้หยามไว้ พลางกระซิบเบาๆนั่น เอ็งได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงปืนจากเบื้องบนเงียบไปแล้ว กลับมีเสียงเหมือนคนเดินอยู่ภายในถ้ำอย่างระมัดระวัง และพยายามให้แผ่วเบาที่สุด ทว่าความเงียบทำให้ได้ยินเสียงกึกๆเป็นระยะระยะ และอีกครู่ต่อมาเกิดเสียงทำนองเดียวกันหนานหลายเสียง กำลังคืบใกล้เข้ามาทุกระยะ ไม่ชอบมาพากลเสียแล้ว ผู้ใหญ่ลานกระซิบไอ้หยามอีก เรามาติดกับมันเสียแล้วเหรอเว้ยไอ้หยาม มันรู้ยังไงว่าเรามาที่นี่ ไม่รู้สิ อาจจะสะกดรอยตามเองมาก็ได้ เราหาทางหลบเอาเชิงมันก่อน หลังแขนไอ้หยามหลบเข้าเบื้องหลังหินย้อยระยะอย่างไม่ดีรอชักช้า ไฟลุกจากเฉือน้ำมันค่อยๆลีแสงลง แสงจากปล่องเบื้องบนเป็นสิ่งเดียวที่ให้แสงสว่างอยู่ เสียงปืนจากเบื้องบนระเบิดตูมอีกมานัดหนึ่ง พุ่งกระทบผืน แล้วฉลับถูกหินย้อยล่วงกลาว ข้าว่ามันยิงบอกจุดที่เราหลบซ่อนอยู่มากกว่านะหยาม มันยิงส่งเดชเหลือเกินนี่ ผู้ใหญ่ลานเป็นคนพูดฝ่ายเดียว หนาผู้ใหญ่กลัวหรือ ไอ้หยามถามเสียงหึมหึมและเย้ยในที แล้วกัน ทำไมเองถามอย่างนี้วะไอ้หยาม ผู้ใหญ่ลานโมโหเผลอพูดเสียงดัง ฉับพลันนั่นเอง เสียงปืนก็ระเบิดเปรี้ยง หินย้อยตรงที่คนทั้งสองซ่อนล่างอยู่แตกกลาว จบตอนที่ห้าสิบแปดแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ